สวัสดีค่ะทุกคนนะวันนี้เราเปิดมาที่ภาพผ้าเขียวแบบนี้กันอีกแล้วนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะฝากคอมเมนต์ไลค์แล้วก็แชร์ไลฟ์สดของเมย์ด้วยนะคะแชร์กันไปได้เลยเยอะๆนะคะร่วมลุ้นรับกิจกรรมรางวัลประจำเดือนของเรานะคะนี่วันนี้ก็คือเปิดภาพมาเป็นเคสแก้จมูกนะคะโดยคุณหมอโดของเราเองนะคะอันนี้เป็นเคสแก้อันนี้คือเพิ่งแก้เสร็จทันทีเลยนะคะเห็นไหมว่าความบวมความช้ำคือน้อยมากๆเลยนะคะอันนี้ทรงสวยมากๆเลยใครที่เข้ามาแล้วสวัสดีทุกคนเลยนะคะฝากหัวใจรัวๆมาให้เมย์หน่อยนะใครที่กำลังแบบมี plan นะคะอยากจะแก้จมูกแล้วมองยองโดอยู่วันนี้ก็คือพามาให้ชมนะคะกับเคสแก้จมูกทันทีเลยนะเดี๋ยวเรารอคนดูเข้ามาชมกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันว่าก่อนทำนะคะเป็นยังไงนะเดี๋ยวมีภาพผ้าเขียวให้ชมกันด้วยนะ <coughs> นี่เลยเห็นไหมคะทุกคนอันนี้คือก่อนแก้นะคะก็คือคนไข้เนี่ยเคยเสริมมาแล้วนะคะ3 ปีนะก็ปลายจมูกเนี่ยค่อนข้างสั้นนะคะปลายจมูกสั้นจมูกดูไม่พุ่งนะแล้วก็อาจจะเป็นเคสแบบคล้ายๆจมูกหมูนิดนึงมีปีกนำปลายนะคะนี่เลยนะดูแบบมันดูไม่พุ่งมันดูธรรมชาติเกินไปด้วยแล้วก็ปลายอ่ะค่อนข้างสั้นเลยนะคะเดี๋ยวเราดูนี่เห็นไหมทุกคนให้ดู อันนี้คือหลังแก้เสร็จทันทีนี่คือปลายดูพุ่งขึ้นมาปีกจมูกดูเล็กลงด้วยนะคะอันนี้จะเห็นไหม นี่เลยนะคะอันนี้คือก่อนทำนะคะก่อนแก้นะหลังแก้เสร็จทันทีนี่เลยทรงสวยมากๆทุกคนแบบว้าวมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูรูปหน้าตรงก่อนแล้วเดี๋ยวให้น้องผู้ช่วยนะคะเปิดผ้าเขียวกันสักนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราดูภาพหน้าตรงอันนี้นะคะคือรูปก่อนทำก็จะสังเกตนะคะอันนี้คือก่อนแก้นะคะเป็นภาพก่อนแก้นะหน้าตรงจะประมาณนี้เลยเสริมจมูกมาแล้วนะคะ3 ปีดูด้านข้างนะคะเห็นไหมไม่พุ่งคือดูจมูกสั้นนะคะ จมูกไม่พุ่งปลายสั้นสั้นมากๆเลยแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณพี่เขากันนะคะเดี๋ยวให้พี่เขานั่งนิดนึงน้องปรับหน่อยค่ะ โอเคคุณพี่พิงได้เลยนะคะเดี๋ยวพิงหัวลงไปเลยนะประมาณนี้ เป็นยังไงบ้างคะคุณพี่ หายตื่นเต้นหรือยัง
หายแล้วค่ะ
หายแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณพี่นั่งนิดหนึ่งลุกขึ้นมาหน่อยค่ะโอเคประมาณนี้เลยพิงเนาะ หายตื่นเต้นแล้วเป็นยังไงบ้างคะทำจมูกมา3 ปีใช่ไหมมีปัญหายังไงบ้างคะ
ค่ะ พอดีมันแบบ ไม่พุ่งอะค่ะปลายมันงุ้มมาก
ปลายงุ้มรู้สึกว่าปลายมันไม่พุ่งใช่ไหมแล้วก็อยากได้แบบให้มันพุ่งๆโด่งๆกว่านี้ใช่ไหมคะนี่เลยเดี๋ยวเราแพนให้ดูรอบๆนะ
ค่ะ
อันนี้คือหลังแก้เสร็จทันทีนะคะทุกคน นี่เลย นี่เลยค่ะเดี๋ยวให้พี่โฟเล่ากันสักนิดนึงว่าตอนก่อนอยากจะแก้เนี่ยมีปัญหายังไงมั่ง ตอนนั้น3 ปี
มันไม่ปลายมันไม่พุ่งเลยอะค่ะปลายมันงงมาก
ปลายมันงุ้มปลายไม่พุ่งนะคะ อย่างที่เราแจ้งไปนะเมื่อสักครู่นะคะ ปลายไม่พุ่งปลายงุ้มนะคะ แล้วก็อยากได้มันโด่งๆพุ่งๆเนาะ
ใช่
อันนี้คือหลังแก้เสร็จทันทีเลยนะคะ ทุกคน ปลายดูพุ่งแล้วจมูก ปลายดูเรียวสวยโทษทีนะคะ ปลายดูเรียวสวยจมูกดูพุ่งขึ้นมานะคะ นี่เลยนะ อันนี้หลังแก้เสร็จทันทีก็คือความช้ำความบวมคือน้อยมากๆเลย นี่เลย อันนี้คุณพี่โบมาจากที่ไหนคะ
ลาดตะเคียนค่ะ
ลาดตะเคียนนี่เลยนะคะลาดตะเคียนนะทุกคนก็ใกล้ๆกันนะคะ ไม่ไกลจากยองโดคลินิกเลย แล้วก็เห็นไหมว่าเคสแก้นะคะ ก็ความช้ำความบวมคือค่อนข้างน้อยมากเลยนะ ใครที่เป็นเคสแบบคล้ายๆของพี่โฟนะคะ แล้วอยากแก้นะ ก็ลองเข้ามาปรึกษาได้ที่ยองโดคลินิกนะคะ ของพี่โฟเนี่ยก็คือ full option เลยใช่ไหมทั้งปรับฐานแล้วก็เพิ่มเนื้อเยื่อเทียมรองปลายใช่ไหมคะ แล้วก็เย็บ
ค่ะ
interdome นะคะ ทุกคนนี่นะ คือบางทีการที่เราอยากให้ปลายดูพุ่งนะคะ และปลอดภัยเนี่ยก็คือต้องเพิ่มเนื้อเยื่อเทียมรองปลายด้วยนะคะ จะทำให้ปลายเนี่ยดูพุ่งจากที่ตอนแรกเนี่ยเนื้อเรามันยังไปไม่ได้ไม่สุดเท่าซิลิโคนนะคะ ก็จะเพิ่มเนื้อเยื่อไปแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะเดี๋ยวเรา pan ให้ดูนิดๆนะคะ pan กันนี่เลยนะคะเดี๋ยวเมย์เทียบให้ดูนะคะว่าก่อนแก้และหลังแก้เนี่ยต่างกันชัดเจนมากๆเลยทุกคนนะให้ดูเห็นไหมว่าตรงนี้นะคะ ดูแบบไม่พุ่งนะ ปลายมันดูสั้นมากๆเลย หัวตาก็คือแบบยัง slope ลงไปอยู่เนาะแต่หลังที่แก้เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมว่าปลายดูพุ่งขึ้นมานะคะ ปีกจมูกดูเล็กลงด้วยนะทุกคนเพราะว่าเป็นการเย็บ interdome นะคะ นี่เลยถ้าใครชอบเคสนี้นะคะ ก็สามารถแชร์กันไปได้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวให้พี่โฟนะคะ เชิญชวนนิดนึงสำหรับใครที่สนใจอยู่
ใครที่สนใจทำจมูกนะคะมาทำที่ Youngdo Clinic ได้นะคะสวยค่ะ
สวยกลับไปแน่นอนเลย เดี๋ยวยังไงเรารอติดตามผลกันเนาะ รอดูรูปสวยๆจากพี่โฟกันนะคะ เดี๋ยวบ๊ายบายนิดนึงค่ะ บ๊ายบายหน่อยค่ะพี่โฟ บายค่ะ